จากไทยไอแท็กเสียงปรบมือเยอะมากเลยเมื่อกี้เหมือนมีแบบ เสียงปรบมือครับผมคิดเลย
ต่อไปก็จะมีงานทุกเสาร์อาทิตย์ ร่วมกันกับ สภา
เอาใบมะกรูดไว้ข้างบน
ภาพเธอคอยล้อนทุกคืน หลับลงคราใดยา
ผมก็เตรียมรถขนวัวมาด้วย
ขนทำไม
คันหนึ่ง
จะไปทำไมไปไหน
ตอนนั้นพี่พิทักษ์เมาผมก็เลยอัดคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว
จากสิทนย่ำยีโดนสำใดเพราะอยากหมดดินแกนนี้คนใจร้ายให้เพิ่งเว้าจังแม่นเป็นตะลือใจขอให้ซุ่มหมู่เจ้าอยู่แดง
โชคน้องมีนานะคะ นี่โพสท่านะคะโอ้โหโอ้โห นี่ท่าแรก ปรบมือให้น้องหน่อยขอกำลังใจหน่อยนะคะ
ของตัวช้างนี่ใหญ่มาก มีความสามารถพิเศษโอ้นั่งไขว่ห้างด้วยโอ้ my god โอ้ยไปยังเลยบ่เคยเห็นในชีวิตตั้งบักดน มาแล้วครับโอ้โหเขาค่อยนั่งนะลูกนะจ๊ะค่อยนั่งนะลูก
ดูตื่นเต้นเนาะ
ค่อยนั่งโอ้
คนนั้นดูตื่นเต้น
โห
แม่เชื่อเลยว่าเป็นคน
very good very good มีโชว์ของด้วย
คือ
ครับ
น้องแดนสยามนะคะ
พี่ครับน้องฉี่ใส่กางเกงนะครับพี่
ตบมือ เป็นไงล่ะ
พิเศษนะครับผมเรียกได้ว่าบางคนนี่ยังเล่นไม่ได้เลยนะ
จริงเปล่า
ช้างถูกฝึกมาให้เล่นได้ครับ
เมื่อกี้ประชาสัมพันธ์กันก่อนว่าสำหรับ
โอ้โหมียืนสองขาได้ด้วยแหม เอาปรบมือหน่อยครับทุกคนปรบมือหน่อย แหม น่ารักคือนั่งบนอีเล่นเล่นฮูลาฮูปแม่ชูสองเท้าขาหน้าไม่ได้โอ้โหแหมของเขาได้ด้วยนะครับผมเสียงยังลูกเสียงยัง แหมคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าคนสุรินทร์นะไอ้ยา แหม
ใครก็ได้เอาคนนี้ไปเก็บได้ไหมคะ
คนก็ จังไหนจังไห้จุกไหนมาเป่าหน่าสิเนี่ย เอาอีกอันนึงเอาอีกอันนึง อย่าว่างท่านทีละไอ้ยังประทันแปลงแขวมันไม่ยังดอกลูกนะมันจะเป็นโอเคครับสุดยอดมากเลยครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือศิลปะ โอ้
8 ปีพูดผิด
8 ปี 8 ปี สร้าง8 เดือนยังสิไม่ได้ป่านนี้สิเนี่ย
8 ปีพูดผิด ผิด
จับไว้ลูกจับไว้ แล้วสัมภาษณ์ก่อนพี่อันนี้
นี้เดี๋ยวไปแจก
ผมจะขำอีกแหละ แย่จมูกมันแย่แล้ว มันขำ
สวัสดีครับในผมในนามผู้จัดการสวนอาหารพิทักษ์ฟาร์มจังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้เป็นวันดีของเรานะครับ คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะครับเราก็เลย จัดกิจกรรมเล็กๆคืนความสุขให้กับพี่น้องจังหวัดชัยภูมินะครับ เพื่อตอบแทนคุณลูกค้าแล้วก็ แฟนๆเพลงของกลุ่มศิลปินนะครับ คือฟ้อนใส่แคนโดย มีพี่ยานะครับ
ผมยาสัญญานะครับ
ครับผม
แล้วก็มีกลุ่มน้องๆศิลปินของฟ้อนใส่แคนแต่ละคนที่มาร่วมกันจากหลายๆค่ายนะครับ นำโดยน้องวิทย์สุวิทย์ ของไม้ทองคำนะครับนี่เต้ยจักรินไม้ทองคำแชมป์ไม้ทองคำคนล่าสุดแล้วก็น้องกบไม้ทองคำครับผม นี่น้องจ๊อบเสกสรรครับรถบะหมี่น้ำมัน น้องก้ามปูครับผมศิลปินเบอร์ใหม่ของฟอนใส่แคนครับผมแล้วก็น้องนุก น้องพี่นุกนุกพิรุณของฟอนใส่แคนอีกคนหนึ่งแล้วก็ นายคมสันครับผม
ผู้นำทีมงาน
ผู้นำทีมงานของฟอนใส่แคนครับผมที่มาร่วมงานวันนี้ก็ได้จากนี่แหละครับที่ ดีลงานกับของ <coughs> ทางพิทักษ์ฟาร์มครับผม
ครับผม และนอกจากนี้นะครับ เรายังมีการโชว์ช้างนะครับสำหรับวันเสาร์ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเนื่องจากช้างกลับมาจาก ต่างจังหวัดเชียงใหม่นะครับศูนย์การท่องเที่ยว เช่นอยู่ สวนนงนุชก็มีนะครับช้างเดี๋ยวจะให้พี่ๆพาไปชมนะครับเบื้องต้นนะครับ ครับผม